สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผม D3X Gamer นะครับในเกม Seven Days to Die Alpha 16 นะครับ อ่า ก็ผมได้เล่น ไปสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ แล้วก็อัปเกรดบ้านได้พอสมควรละ เพื่อที่จะศึกษาระบบของเกมนะครับ ว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับ จะได้ อ่า รีวิวนะครับ แล้วก็จะบอกท่านผู้ชมได้นะครับว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ทำยังไงนะครับ ก็ของนี้เพิ่มเข้ามาใหม่นี่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ระบบ skill นะครับ ซึ่งเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง หลังจากนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลานะครับ มาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่า skill ไหนใช้ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วอัพ skill ไหนมันถึงจะดีที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะแนะนำจุดฟาร์มที่ดีที่สุดนะครับ เท่าที่ผมลองเล่นมาแล้วแหละนะครับ ก็ หลักๆแล้ว วิ จันแดง โอ้ my god เยี่ยละจันแดง เดี๋ยวนะครับ อืม อาจจะต้องได้ออกก่อนนะครับผม ทำไงดีวะเนี่ย ผมต้องหาทางเอาตัวรอดก่อนนะครับ เฮ้ย แอบอยู่บนนี้แล้ววะ นะครับ ก็จริงๆแล้วจุดนะครับที่คิดว่าแบบหาของได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือด้านทะเลทรายนะครับ ด้านขวาล่างของแผนที่ alpha 16 เลยนะครับ ก็จะมีตึกสูงนะครับตึกนี้ก็ให้ทรัพยากรที่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับ หรือว่าของที่สำคัญที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ในการทำไฟฟ้านะครับของบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นครีมตัดลวดนะครับ หรือว่า อ่า steel คือแบบของทุกอย่างมันจะรวมอยู่ในตึกนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นตึกที่กว้างมากแล้วก็สูงมากนะครับ ก็แต่ละชั้นเนี่ยคุณจะเจอน้ำมันเจอ item เยอะแยะมากมายนะครับ ที่จำเป็นต่อการทำบ้านนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยที่ผมอยู่ก็คือเป็นร้านหนังสือนะครับ ซึ่งร้านหนังสือตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นร้านหนังสือที่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ในใน alpha 16 แล้วนะครับ ก็คือด้านขวาล่างนั่นเองนะครับ อ่า คือสุดเลยนะครับ ขวาล่างจะมีเมืองใหญ่ๆเมืองนึงนะครับ ก็ลองมาฟาร์มกันได้นะครับ จากที่เห็นนะครับ ตอนนี้ก็คือ อ่า เป็นชิปปิ้งนะครับ cargo อยู่ชั้นบนสุดนะครับ ของ อ่า ร้านหนังสือ ซึ่งทางขึ้นเนี่ยจะหายากมากๆเลยนะครับ ก็ต้องค่อยๆหาทางขึ้นเอาเองนะฮะ จะสังเกตได้ชัดๆเลยก็จะเป็นเวลาเดินเข้ามาเนี่ย ในเมืองนี้ก็จะเป็นร้านหนังสือเลยนะครับ จะเขียนว่า book store หรือว่า book shopping อะไรนะฮะ ก็พยายามขึ้นมาถึงชั้นบนที่สุดนะครับ ชั้นบนสุดให้ได้นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยเป็น cargo ที่ขึ้นเรือมานะครับ อ่า เขาบอกอย่างนั้นนะฮะ ก็ถามว่าของข้างในมีอะไรยังไม่ได้เปิดดูนะครับ แต่พอดีว่าผมลองมา survey ดูแล้วปรากฏว่า โอ้โห ของมันเยอะจริงๆนะครับ ผมก็เลย อ่า มา cast ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าของมันมีเยอะขนาดนี้นะครับ อ่า เท่า เท่าที่ผมสังเกตนะครับ เท่าที่อันนี้ผมกำลังแบบขึ้นมาถึงเลยนะครับ น่าจะมี shelf หนังสือเยอะพอสมควรด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะอยู่ห้องถัดไปนะครับ เพราะเมื่อกี้เนี่ยผมลองลองวิ่ง survey มานิดนึงแล้วนะครับ เห็นผ่านๆว่าน่าจะเป็น shelf หนังสือ แต่พอดีว่ามันจันแดงก่อนนะครับ โอเค ส่วนเรื่องระบบ skill นะครับ ก็มีเพิ่มมาพอสมควร แล้วก็ลด skill บางตัวที่ไม่จำเป็นออกนะครับรวมถึง zombie แปลกๆก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีพวก zombie ที่เป็นนกนะครับ หรือว่าอีแร้งนะครับ เอ๊ะ ผมไม่เจอ ผมไม่เจอ zombie วิ่งเลยนะครับ แต่เราจะนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ผมวิ่งเข้าไปด้านนู้นนะครับ เพื่อไปดูของนะครับ ผมเจอ zombie มันนอนอยู่นะฮะซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดมันลุกขึ้นมาเนี่ย มันก็จะวิ่งได้เช่นเดียวกัน เพราะตอนนี้เป็นช่วงกลางคืนแล้วนะครับ โอเค มันมีตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะ นี่ไง เป็นจุดที่ zombie จะปีนขึ้นมาได้นะครับ เป็นจุดที่ผมปีนขึ้นมานั่นเอง มีบันไดอยู่นะครับ ผมก็จะเอาบล็อกมาวางไว้ อ่า แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยผมจะค่อยๆเดินนะฮะ เพราะว่าจำได้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันมี zombie อยู่นะครับนั่นไง มาแล้ว อืม ล่อมันก่อนล่อมันก่อน ก็ถ้าเกิดคนที่เล่นจนจนชินแล้วนะครับชำนาญแล้วก็จะรู้ว่า ควรจะบวก zombie ดีไหมเวลา zombie วิ่งนะครับควรจะทำยังไงนะครับสำหรับคนที่ยังนี่ไงครับนี่เป็นเชลฟ์หนังสือนะครับสำหรับคนที่ยังแบบ ยังเล่นไม่เก่งนะครับก็ลอง ลองผิดลองถูกไปก่อนนะครับจริงๆเกมนี้ก็ ถามว่ายากไหมก็ถือว่ายากมากๆนะครับสำหรับคนที่เล่นใหม่เนี่ย สังเกตจากเวลาเปิดเซิร์ฟมาเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ย ก็จะเข้ามาเล่นแป๊บเดียวนะครับแล้วเขาก็จะออกไปเลยนะครับเพราะว่าเวลาตายก็ไม่ไหวแล้วนะครับ โอ้โห อยู่ทุกมุมทุกหัวระแหง ต้องซุ่มครับต้องซุ่ม ซุ่มยิงไปเรื่อยๆนะครับ อย่าทำให้เกิดเสียงนะครับไม่งั้นนี่ก็ zombie เขาจะวิ่งมาหาคุณเลย เมื่อเป็นเวลากลางคืนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจริงๆแล้วผมทำคลิปเอาตัวรอดนะครับ ไว้พอสมควรสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับตั้งแต่คลิปแรกๆเลยแต่จริงๆแล้ว ใน alpha 16 เนี่ยมันใช้งานได้น้อยมากนะครับเนื่องจากว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแล้วก็ เอ่อ มันมีความน่ากลัวมากขึ้นเยอะเลยนะครับ คือเล่นยากขึ้นนั่นเองนะฮะ เฮ้ยมีอีกชั้นเหรอ อุ้ย ถ้าล้มแบบนี้คือตายแน่นอนนะครับแต่ถ้าล้มแบบปุ๊บลงไปเลยเนี่ยอาจจะไม่ตายนะครับอาจจะแบบ มีแมวแว้งกัดคุณได้นะฮะ เราต้องดูให้ชัวร์นะครับว่าหมดจริงๆนะครับเราถึงจะวิ่งได้นะครับ ตอนนี้คือมันอยู่ข้างล่างชั้นล่างๆนะครับเขากำลังตบนั่นนู่นนี่อยู่ อ่าของพวกนี้นะครับคือผมอ่าเป็นที่ผมเรียนหมดหมดหมดแล้วนะครับก็จะเก็บไปให้ กับคนอื่นนะครับที่เล่นด้วยกันนะครับที่บ้านเฮ้ย ได้ยินเสียงตบชัดเจนมากมันต้องอยู่แถวนี้ สังเกตนะครับร้านหนังสือนะครับหนังสือเยอะมากนะครับก็คือตั้งแต่ชั้นแรกขึ้นมาจากชั้นบนเนี่ยผมเจอเชลฟ์หนังสือไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่พอ ขึ้นมาชั้นบนสุดแบบนี้นะครับเจอเชลฟ์หนังสือเยอะมาก นั่นหมายความว่า จุดที่เราต้องการจริงๆก็คือตรงนี้นั่นแหละนะครับ จริงๆผมทุบอย่างนี้มันก็มีเสียงนะครับถ้าเกิดมี zombie ใกล้ๆมันก็จะวิ่งมานะ ผมพยายามจะเงียบที่สุดแล้วเนื่องจากว่ามันมี zombie วิ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ zombie ที่มันนอนนอนอยู่นะครับพวกนี้น่ากลัวมากนะครับ alpha 16 เพิ่มเข้ามาก็คือจะมี zombie อยู่ในบ้านด้วยนะครับก็คือเขาก็จะนอนอยู่เฉยๆนี่แหละนะครับถ้าเกิดเราทำเสียงดังปุ๊บเนี่ยเขาก็จะลุกขึ้นมาตบเรานะครับ อ่า เนี่ยนะฮะเขา มันเหมือนกับเป็นกับดักอ่ะผมเจอหลายทีแล้ว เนี่ยครับ คือถ้าเหยียบไปปุ๊บเนี่ยก็จะตกไปข้างล่างเลยอะไรเงี้ย ก็แต่ละตึกเนี่ยจะเต็มไปด้วยกับดักนะครับ ก็คือเขาจะทำผู้เล่นเขาเอ้ยยังไงผู้เล่นไม่ใช่ผู้เล่นสิเอ่อผู้พัฒนาเขาพยายามที่จะทำให้เราตื่นเต้นที่สุดนะครับ แล้วก็ อย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยก็มีชั้นล่างลงไป เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยตรงนี้มันเป็นจุดที่เข้าไม่ได้นี่หว่า อึ๊บนี่ไง ของเต็มเลย มีตู้เซฟด้วย ก็ zombie พวกนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดช่วงมันเลยช่วงเช้าไปแล้วแบบยังไงอะ เช้าไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็วิ่งมันก็ไม่วิ่งแล้วนะครับก็สบายแล้ว อ่า Hunting Knife นะครับใครยังไม่ได้เรียนเราก็พยายามจะเก็บไปให้เพื่อนๆนะฮะ ไม่เอาสิ เออ ถ้าเกิดมีของที่น่าสนใจเนี่ยอาจจะต้องทิ้งบางอย่างไปนะครับอย่าง Hunting Knife เนี่ยบางทีเราเรียนไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถแบบยังไงอะ เหมือนกับยังไงอะ เออเรียนไปแล้วก็ เอาไป craft ให้เพื่อนๆได้นะครับ และยิ่งถ้าเกิดใครเรียน skill craft ไปเยอะๆนะครับเวลาเราคุณ craft เนี่ยคุณจะได้ค่าคุณภาพที่สูงขึ้นนะฮะ จริงๆเกมนี้เนี่ยต้องเล่นกับเพื่อนนะครับถ้าเล่นคนเดียวเนี่ย โอ้โหลำบากมาก เฮ้ยเนียนนะเนี่ยเนียนนะเนี่ย เนียนนะเนี่ยโอ้ มันคือห้องลับนั่นเอง มีตู้เซฟนะครับเดี๋ยวผมขอจัดตู้เซฟสักหน่อยนึง ก็จริงๆ alpha 16 นะครับขอบอกนิดนึงว่า คุณจะเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะ สร้างบ้าน ที่เป็นบ้านบนดินนะครับเนื่องจากว่า zombie มันยากมากแล้วก็โหดมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วจะสร้างบ้านบนดินมันก็พอสร้างได้ถ้าคุณทำกับดักไว้เยอะเพียงพอนะครับ อ่าแต่ทีนี้คือถ้าสร้างบ้านบนดินเนี่ยก็เสี่ยงกับการโดน player เข้ามาโจมตีบ้านอีก นะครับทางที่ดีที่สุดนะครับคือสร้างบ้านไว้ใต้ดินนะครับ หลบสายตา player แล้วด้วยเนี่ยยังสามารถที่จะป้องกัน zombie ได้อย่างดีเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้นะครับมันมี trap แปลกๆเข้ามาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น blaze trap หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตไปทีละทีละชิ้นแล้วกันนะครับอาจจะเป็นคลิปหน้านะฮะ นั่นไงได้ทองมาอีกแล้วทองนี้ขายได้ราคามากนะครับเอาไปขายเป็นอ่าดุกคาสิโนโทเค็นนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ ก็จริงๆตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ Area สี่หนึ่งเจ็ด นะครับ แต่ก็ นะครับ สนุกสนานกันไปนะฮะ คนก็ค่อนข้างที่จะ เยอะเลยนะครับ เพราะนั้นก็จะทำอะไรก็ต้องแบบค่อยๆ นะครับ หลอยเอานะฮะ แอบๆนะครับ ผมไม่อยากจะเจอคนมากนะครับ จากตอนแรกเนี่ยผมก็ทำบ้านบนบนดินนี่แหละนะครับ แต่ว่าก็โดน player เจาะบ้านไปด้วยความรวดเร็วนะครับ ก็เซิร์ฟเพิ่งเปิดได้วันเดียวก็ คืนเดียวก็โดนเจาะเรียบร้อยเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ สร้างไว้ใต้ดินดีกว่านะครับ หามุมทำเลที่แบบคนไม่ค่อยวิ่งผ่าน แล้วก็ มีทางเข้าแบบแนบๆกับดินอะไรอย่างงี้นะครับ ก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะฮะ ก็เอาเป็นว่าคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะ ทำคลิปสาธิตวิธีการเอาตัวรอดแล้วกันนะครับ เบื้องต้นเลยนะฮะ มาลุ้นกันว่าข้างในได้อะไรนะครับ อืม โอ้ได้คอมปาวโบมาสำเร็จรูปไปเลยนะครับ ผมเปลี่ยนเลยอะ ผมเปลี่ยนเลย จริงจัง พิสตอลนะครับ อันนี้ดีกว่านะครับ ก็ เรามาเปลี่ยน อืม เปลี่ยนแล้วก็รีโอ้โห repair kit ไม่ได้เอามา ไม่เป็นไรฮะ เอามาเปลี่ยนก่อน อ่า ของพวกนี้เราก็ scrap นะครับ scrap ทิ้ง เพื่อให้ของมันเกิดใหม่นะครับแน่ เช้าแล้วนะครับ ผมไม่กลัวแล้ว แต่ zombie ตอนนี้เนี่ยจะเยอะมากนะฮะ มันก็จะวิ่งกันโกรกันมา โอ้โห อืม ดีมันไม่ลุกนะครับ โอ้โห วิ กางเกงทหาร สีเขียวด้วยว่ะ แม่งสุดยอดเลยอะ เอ่อ litter เนี่ยเราทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันโคตรเยอะจริงๆนะครับ เราเก็บของมาเรา scrap มานี่แบบ คือใหม่ๆเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้นะครับในการทำ forge นะครับ อ่า ตอนนี้ เริ่มเงียบแล้วนะครับ เราก็จะพยายามขึ้นไปข้างบนกัน เอาจากข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ อ่า ช่วงจันแดงนะครับจะเป็นช่วงที่มี zombie เลเวลเยอะๆแล้วก็ zombie แปลกประหลาดเยอะแยะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เราอัพเลเวลได้เร็วมากนะครับถ้าเกิดเราสร้างบ้านแล้วก็สร้างกับดักที่ดีพอนะครับก็สามารถเก็บ zombie ได้ทั้งหมดเลย ซึ่งทำให้คุณเลเวลแบบกระฉูดมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำการแบบเออค่อยๆ search ของอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ได้เลเวลเหมือนกันแต่ว่ามันจะช้านะครับ ฆ่า zombie นี่แหละนะครับเร็วที่สุดแล้วนะครับ มันจะมี zombie ตัวใหม่มาค่อนข้างจะเยอะนะครับ จริงๆสิ่งที่ผมต้องการที่สุดนะครับตอนนี้ก็คือ หนังสือนั่นเองนะครับยิ่งถ้าเกิดได้เพื่อนๆได้เรียนหนังสือจนครบหมดแล้วเนี่ยบ้านเรานี่จะโหดมากๆนะฮะ อ่ะผมก็เรียนไปเรื่อยๆนะครับ อ่า scrap พลาสติกนะครับหาได้ทั่วไปคุณไปงัด ทีวีตามบ้านคุณก็จะได้ scrap พลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้ แต่ว่าก็มันก็เป็น ส่วนสำคัญในการ craft ของ นะครับในเลเวลที่สูงๆแล้วนะครับ นะครับเราได้น้ำมันเป็นแบเรลใหญ่แบบนี้นะครับซึ่ง โอ้โหทำไม shotgun slug มันเยอะจังวะ เก็บวางไว้นี่แล้วกันนะครับเผื่อคนอื่นมาเก็บทีหลังนะฮะก็ แบเรลใหญ่นี่ครับเนี่ยถ้าเกิดคุณเรียน recipe recipe การทำน้ำน้ำมันมาแล้วเนี่ยคุณแปลงเป็น gas can เนี่ย ได้เยอะมากนะครับน่าจะได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับตอนหนึ่งถังนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออ ก็นะครับ เอ่อแล้วมีอีกจุดหนึ่งที่อยากแนะนำนะครับ พื้นที่แต่ละที่นะครับ เอ่อไม่เหมือนกันด้วยนะครับพื้นที่แต่ละแต่ละที่เนี่ยอย่างเช่นใต้ดินนะครับ อย่างพวกนี้สภาพอากาศต่างกันหมดเลยแล้วก็ใต้ดินของ ของในโซนทะเลทรายอย่างเงี้ยก็จะให้พวกแร่น้ำมันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโซนอื่นก็จะให้อย่างอื่นนะครับ อ่ามีลีดมีอะไรซึ่งผมคิดว่าโซนที่ ที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดจะเป็นโซนทะเลทรายนะครับในโซนของเหมืองนะฮะเพราะว่าจะมีแร่เกือบทุกชนิดเลยนะครับ ส่วน ที่ที่น่าอยู่อาศัยที่สุดก็จะเป็นโซนสีเขียวอ่อนแบบนี้นะครับ ก็ สภาพอากาศจะโอเคที่สุดนะครับแล้วก็ ฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโซนสีเขียวเข้มนะครับก็จะฝนตกบ่อยสภาพอากาศอยู่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดฝนตกเนี่ยมันจะหนาวนะครับตกบ่อยก็คุณต้องใส่เสื้อผ้าที่ แบบปานกลางอ่ะไม่ได้หนามากนะครับแต่ถ้าเกิด เอ่อมาในโซนของ หนาวคุณก็ต้องใส่หนาไปเลยนะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวในเรื่องของการตั้งถิ่นฐานนะครับที่อยู่อาศัยเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของ สภาพอากาศด้วยนะครับแล้วก็ ส่วนของ skill นะครับก็จะแยกไปอีกนะครับ โอเค วันนี้เนี่ยผมก็จะมา survey ให้ดูเฉยๆนะครับว่าจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ฟาร์มได้ดีที่สุดนี่คือเมืองใหญ่มากนะครับแต่ว่าผมยังสำรวจได้แค่ประมาณหนึ่งในสี่ของเมืองเท่านั้นเองนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับผมจะทำ trick แบบนี้แหละนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ